สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับเกม Sunkenland นะครับ วันนี้จะมาแจ้ง เรื่องอัปเดตนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของอัพเข้ามานิดนึงนิดหน่อยนั่นแหละ แล้วก็แก้บั๊กต่างๆนะ อย่างเช่นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ที่ผมรวบรวมมามันมีไม่มากมายแล้วครับ ส่วนใหญ่มีแก้บั๊กนะอย่าง เรื่องของการเก็บของนะ รู้สึกก็จะมีนี่กล่องตัวนี้อัพเข้ามาใหม่นะครับ นี่คราฟได้ง่ายๆเลยนะ เป็นกล่องสำหรับเอาไว้เคลื่อนย้ายของนะ เคลื่อนย้ายของแบบอย่างเงี้ย โดยการใช้ยังไง อ่า โอเค คลิกขวา ให้มันถือในมือใช่ป่ะ เราต้องถ่ายของออกก่อนนะ ถ่ายของออกในนี้ออกก่อน ถ้าเราไม่ถ่ายของมันจะตก ของมันจะตกพื้นนะ ไอ้กล่องข้างหน้าเราเนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ในตัวเราแทนนะ เราก็ถ่ายเข้าตัวมา โอเค แล้วก็คลิกขวากดปุ๊บ มันจะมางี้ อ่า เป็นการย้ายกล่องย้ายกล่อง ดีมากนะ เพราะก่อนหน้านี้นี่คือการย้ายคือผมตีทิ้งอย่างเดียวนะ ตอนนี้โอเคละ อ่า แล้วก็วางเงี้ย แล้วก็ของใส่กลับเข้าไป นี่คือการย้ายของนะ โอเค และอีกอันนึงก็คือสามารถซ้อนกล่องได้ อย่างเช่นเดี๋ยวผมทำไว้ละ ซ้อนกล่องได้คืออย่างนี้ เนี่ย โคตรเจ๋ง ก็คือทำให้บ้านอันคับแคบของผมน่าจะอยู่ง่ายขึ้นเยอะ โอเคนะ เรื่องเรื่องการของอย่างนี้นะ อ่าเนี่ย ถ้าเราก็กล่องเปล่าคือได้เลย ปุ๊บเข้ามาเลยอย่างเงี้ย สบายสบาย แต่ถ้าเราไม่เคลียร์ของก่อนเราคลิกขวา เราถือเข้ามาอย่างงี้ คลิกขวา ของมันตกพื้นนะ แต่มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็เก็บขึ้นมาได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ เกี่ยวกับเอ่ออัปเดตจะมีไจโรคอปเตอร์นะ ไม่ได้ว่า <laughs> ไจโรคอปเตอร์มาใหม่นะ หมายถึงว่าการอัปเดตแก้แก้เพิ่มเติมของเขาก็คือจะมีนี่ เหมือนจะเป็นกล่องเก็บของนะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีนะ เออ ซึ่งเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย คืออย่างเงี้ยน่า อย่างเงี้ยน่าเอาไจโรไปไปฟาร์มนะ เพราะว่ามันเก็บของได้เยอะกว่าเรือด้วยนะ อันนี้ถือว่าดี ถือว่าดีมากเลย เพราะตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่า เออเครื่องบินขับไอเรือเจ็ตสกีแป๊บเดียวถึงเร็วกว่านะ <laughs> แล้วไจโรคอปเตอร์ก็จะขับแบบตึงๆหน่อย ถ้าได้ยังไม่ช่ำนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยน่าเอาไป น่าเอาไปมากเลย เฟี้ยวมากดูดิ เท่ากระเป๋าเราเลย ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องของ เอ่อแก้บั๊กเหรอ จะมีที่ผมรู้สึกว่าผมก็เห็นมันเป็นสักพักแล้ว ไอเกี่ยวกับกระชังปลา กระชังเอ่อ ดักปลาครับ มัน ผมก็ว่าอยู่ว่าเห็นตัวเลข แต่ผมกดขึ้นมาทีไรปลาไม่ติด ก็คงจะเป็นบั๊กที่ เป็นมาสักพักหนึ่งนะ ตอนแรกๆมันได้อยู่นะ เนี่ยผมก็ทำเผื่อไว้ละ ตอนแรกผมเห็นยอดนะเนี่ย สามทับสามใช่ไหม พอผมกด F เนี่ย มันไม่ได้ปลา แต่ตอนนี้ได้ละ มันเป็นบั๊กนะ ก่อนหน้านี้มันเป็นบั๊ก เนี่ย ก็คือตอนแรกไม่ได้ปลา ตอนนี้แก้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย โอเคละ ก็คือถือว่า ถือว่าอันเนี้ยแก้เรียบร้อย ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ เอ่อรู้สึกว่าที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ แก้บั๊ก แก้บั๊กนั่นบั๊กนี่นะอ่าเท่าที่ผมดูไม่มีอะไรมากนะส่วนใหญ่ แล้วก็เอ่อเรื่องของที่เขาอัปเดตแก้น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการเล่นกับเพื่อนอะ เรื่องของการค้นหาเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอขึ้นห้องเต็มหรืออะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็น่าจะ น่าจะแบบที่เราสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะเออก็ก็ ไปแก้ตรงนั้นตรงนั้นผมยังไม่ได้ดูนะเพราะตอนนี้ผมผมเอ่อคนเดียวอยู่นะยังไม่ได้แบบ ทำตี้ทำอะไรนะมามารีวิวให้ทุกคนดูว่ามีอะไรบ้างนะประมาณนี้นะประมาณนี้เบื้องต้นไม่มีอะไรมากโอเคครับมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะ ใน patch ณปัจจุบันตอนนี้ที่มันแก้เข้ามานะเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งจุดสองศูนย์ นะ เมื่อเมื่อเอ่อวันที่สามที่ผ่านมานี่เองโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใน part นะครับผม